สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 นายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ได้ออกมาไลฟ์สด ระบุว่า ยุทธการครั้งนี้ชื่อว่า พญานาคเข้าถ้ำนกฮูก โดยนัดหมายสื่อมวลชนให้เจอกันที่ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 14 นาฬิกา ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอวังน้ำเขียว ขณะที่ทนายรัชพลศิริสาคร เจ้าของสำนักงานทนายความสายตรงกฎหมาย ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า พญานาคสยบกิ้งกือครั่ง ลับรวงพรางมาก พรุ่งนี้ถึงจะรู้ ด้านนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้โพสต์ข้อความว่าการบังคับใช้กฎหมายทุกมิติแล้วมาพิสูจน์กันระหว่างทนาย กับทนายว่าใครจะยึดหลักกฎหมายที่ถูกต้องพร้อมภาพที่มีข้อความว่า ฟ้าผ่าบ้านกกอก คืนความยุติธรรมน้องชมพู่ เปิดยุทธการเด็ดปีกพญานาค ส่วนกรณีนายชัยพลวิภา ลุงเขยของน้องชมพู่ ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีฆ่าน้องชมพู่ได้แสดงอาการคุกคามสื่อมวลชน จนเกิดเป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป ของลุงพล หลังจากที่ถูกนำเข้าเครื่องจับเท็จ ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น เวลา 11 นาฬิกากรมศิลปากร จังหวัดมุกดาหาร และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอดงหลวง ได้เข้าเชิญตัวนายชัยพลวิภาไปที่โรงเรียนบ้านกกตูม เพื่อให้ชี้แจง ที่มาที่ไป เกี่ยวกับพระพุทธชินราช ที่ตั้งประดิษฐาน อยู่ที่ลานพญานาค ทันทีที่ไปถึงโรงเรียนบ้านกกตูมลุงพลก็ได้ดำเนินการตามมาตราการคัดกรองโควิด -19 โดยครูโรงเรียนบ้านกกตูมได้วัดอุณหภูมิร่างกายของลุงพล ครั้งแรก 37.1 องศาเซลเซียส จึงให้นั่งพักประมาณ 2-3 นาที ก่อนทำการวัดครั้งที่ 2 ได้ 37.0 องศาเซลเซียส จึงให้นั่งพักอีก 5 นาที แล้วทำการวัดครั้งที่ 3 ได้ 36.1 องศาเซลเซียส ก่อนอนุญาตให้ลุงพลขึ้นไปยังห้องประชุม เพื่อพบกับเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรได้ ลุงพลใช้เวลาชี้แจงถึงที่มาที่ไปของพระพุทธชินราชให้กับเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร และนายไพบูลย์ บุตรวัง ปลัดอำเภอดงหลวง ประมาณ 20 นาที โดยที่สื่อมวลชนรออยู่ข้างนอก หลังจากนั้นลุงพลนำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบพระพุทธชินราชดังกล่าว ที่ประดิษฐานอยู่ติดกับลานพญานาค บ้านลุงพล ซึ่งมีการวัดความสูงขององค์พระ 2.5 เมตร ฐานกว้างประมาณ 1 เมตร นายไพบูลย์ บุตรวัง ปลัดอำเภอดงหลวง เปิดเผยว่า เจ้าหน้าที่ศิลปากร เดินทางมาเพื่อดูสถานที่ตั้งพระพุทธชินราช รวมถึงเก็บข้อมูลความสูง และฐานหน้าตักของพระ ซึ่งจะนำข้อมูลนี้ไปสู่วาระการประชุมอีกครั้ง และเมื่อผลออกมาอย่างไร ก็จะนำคำชี้แจงไปดูว่าเป็นไปตามระเบียบของกรมศิลปากรหรือไม่ และจะสรุปในภายหลัง รวมถึงจะส่งหนังสือมาแจ้งลุงพลว่า สามารถตั้งพระพุทธชินราชไว้ในที่ดังกล่าวได้หรือไม่ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะนำกลับไปพิจารณาอย่างละเอียด ก่อนแจ้งกลับมาที่ลุงพล เป็นเอกสาร หากตรวจสอบแล้ว ขัดต่อระเบียบ ก็จะเสนอแนวทางดำเนินการต่อไป ภายหลังจากเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรตรวจสอบองค์พระพุทธชินราชจำลอง ด้านนายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่เปิดเผยว่า วันนี้ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่จากกรมศิลปากร ซึ่งเขาก็ให้ความรู้กฎหมายเกี่ยวกับการตั้งประดิษฐานพระพุทธชินราช และสอบถามเกี่ยวกับสถานที่หล่อองค์พระ ซึ่งตนก็ได้ให้ข้อมูลกับกรมศิลปากรไปว่า ตนได้รับมาจากแฟนคลับ และตนก็ไม่หนักใจ เพราะคิดว่าองค์พระพุทธชินราชคงไม่มีการเคลื่อนย้ายไปที่ไหนแน่นอน เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าลุงพลเครียดหรือไม่ เจ้าตัวก็ดึงแมสออกและยิ้ม พร้อมกล่าวต่อว่าตนไม่รู้สึกเครียดกับเหตุการณ์ต่างๆ เพราะเรื่องราวก็มีเกิดมีดับ และเรื่องทั้งหมดก็เกิดขึ้นมานานแล้ว ส่วนกรณีเรื่องซื้อนมเปรี้ยวนั้นตนไม่ทราบ เพราะไม่ได้ดูข่าวคดีน้องชมพู่ เป็นหน้าที่ของตำรวจ ก็ปล่อยให้เขาทำไป ส่วนเรื่องกระแสข่าวหมายจับมีเกิดก็มีดับ ตนก็ไม่เครียดและไม่คิดเยอะส่วนข่าวที่ว่าออกหมายจับถึง4คนตนก็ให้เป็นเรื่องของตำรวจและตนก็มีหวังว่าตำรวจจะคลี่คลายได้ อย่างไรก็ตามกรณีที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดได้นัดให้เดินทางไป อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาและไปทำกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ตนก็ยังไม่ทราบรายละเอียดว่าจะเดินทางไปเรื่องอะไร สำหรับระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการก่อสร้างอนุสาวรีย์แห่งชาติและการจำลองพระพุทธรูปสำคัญพ.ศ. 2520 การจำลองพระพุทธรูปสำคัญและพระบรมรูปของพระบรมราชจักรีวงศ์ จะต้องได้รับพระบรมราชานุญาตโดยเสนอผ่านกรมศิลปากรกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีความหมายพระพุทธรูปสำคัญตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ พระพุทธรูปที่เป็นปูชนียวัตถุ ประดิษฐานในพระบรมมหาราชวังพระอารามหลวงสถานที่ราชการหรือวัดสำคัญประจำท้องถิ่นและเป็นที่เคารพสักการะอย่างสูงของมหาชนตามบัญชีแนบท้ายระเบียบนี้